สวัสดีค่ะ ทีมพมอุตรดิตถ์เราอยู่กันที่ตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์สำหรับวันนี้ค่ะ เราพาทุกท่านนะคะ มาพบกับผู้ประสบปัญหาซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ค่ะ คุณแม่คะน้องอยากจะให้คุณแม่นะคะ เล่าเกี่ยวกับสภาพปัญหาหลักที่ครอบครัวของเราประสบณตอนนี้ค่ะแม่
เรื่องการเงินค่ะ แล้วตั้งแต่สามีหนูเสียชีวิตไปเขาเป็นมะเร็งกล่องเสียง และหนูต้องรับภาระคนเดียวเลี้ยงลูกสามคน ตอนนี้ก็ถ้าอย่างเราไม่ได้อะไรเลยเราก็ได้บ้างวันละห้าสิบหกสิบบาท แล้วเราต้องไปรับจ้างเขาทั่วไป บางทีหนูก็ร้อยมาลัยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแม่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอกนี้ค่ะ มีผลกระทบอะไรกับทางครอบครัวคุณแม่บ้างคะ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นและการทำงานได้น้อยลง เอ่อ และเราต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าหนี้สินมากมายเลยค่ะ แล้วเราแบบได้น้อยได้น้อยมากอะเงินทองที่เราต้องไปหาเนี่ยค่ะไหนๆจะค่ากินค่าอยู่ของเด็กๆอีก
ค่ะคุณแม่อยากจะทราบความต้องการ หรือว่าการวางแผนในอนาคตสำหรับเด็กๆทั้งสามคนค่ะแม่
หนูอยากให้ลูกได้ทุนการศึกษาไว้เลี้ยงแล้วก็ เอ่อให้เด็กได้เรียนสูงๆ ให้มีการมีงานทำดีๆ
ค่ะสุดท้ายนี้คุณแม่อยากจะฝากอะไรไว้กับพวกเราคะ
อยากขอบคุณพม.อุตรดิตถ์ที่มาเยี่ยมเยียนไม่ทิ้งกัน แล้วก็ไม่ทิ้งพวกหนูช่วยเหลือพวกหนูทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณ พม.อุตรดิตถ์ค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือและไม่ทิ้งกัน หนูขอฝากเรื่องทุนการศึกษาของหนูและน้องๆ เพื่อที่จะได้เรียนสูง มีอาชีพมั่นคงค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณอพมค่ะ ขอขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่จากทางเทศบาลนะคะ ที่เข้ามาให้ความร่วมมือกับเรานะคะ ในครั้งนี้นะคะ